มาค่ะทุกคนมามุงกันตรงนี้เลย จะเล่าบรรยากาศคอมเมนต์หลังจากที่ผลออกมาว่า น้องวีนาของเราได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe 2025 ให้ฟังแบบออกรสออกชาติ บอกเลยว่าในโซเชียลคือแตกแตนมาก พิมพ์กันมือระวิงจนอ่านแทบไม่ทัน เริ่มต้นด้วยกระแสความชื่นชมที่เทมาแบบถล่มทลาย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยคือสวย คำนี้คือจบ ไม่ต้องพูดเยอะ ออร่าความปังของน้องคือพุ่งทะลุจอ จนหลายคนบอกว่านี่แหละคือควีนวีนาตัวจริง ลุควันนี้คือจึ้งมาก ทั้งชุดราตรีและแบ็กกราวด์ส่งให้น้องดูแพงระยับ จนแฟนคลับต่างชาติยังต้องเข้ามาคอมเมนต์ชมว่าสวยสะกดจิตสุดๆ ไปเลย แต่ความพีคมันอยู่ที่อารมณ์ของแฟนคลับนี่แหละค่ะ ที่มีความหลากหลายทางอารมณ์ขั้นสุด ฝั่งที่เชียร์สุดใจก็ตะโกนคำว่าไทยแลนด์กันแบบรัวๆธงชาติปลิวว่อนเต็มช่องคอมเมนต์ พร้อมกับคำถามที่ดังก้องในใจแฟนๆ ทั่วโลกว่า Why not her? ทำไมถึงไม่ใช่น้องวีนา ทั้งที่ performance คือเป๊ะปังขนาดนี้ หลายคนมองว่าน้องคือผู้ชนะในใจไปเรียบร้อยแล้ว ถึงกับพิมพ์บอกเลยว่า "You are the winner" และ "She deserve to be number one" คือมงลงในใจคนดูไปแล้วเต็มๆ แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักจากเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ที่เข้ามาส่งกำลังใจ บอกว่ารักไทยแลนด์นะ เพราะน้องวีนาเป็นเพื่อนกับนางงามเวียดนาม มิตรภาพคือแน่นแฟ้นน่ารักมาก ทีนี้มาถึงพาร์ทที่ดุเดือดเลือดพล่านกันบ้าง เพราะมีศัพท์เทคนิควงการนางงามโผล่มาเพียบ โดยเฉพาะคำว่า cooking show ที่ชาวเน็ตต่างชาติพากันสแปมคำนี้แบบรัวๆ สื่อความหมายในเชิงแซะเบาๆว่า มีการปรุงแต่งผลการตัดสินหรือเปล่า บางคนถึงกับหัวเราะแห้งๆ แล้วบอกว่านี่มันรายการทำอาหารชัดๆ ทำเอาบรรยากาศในคอมเมนต์มีความมาคุเบาๆ ผสมกับความเสียดาย เพราะหลายคนมั่นใจมากว่าน้องวีนาชัวร์ win แน่นอน พอผลออกมาแบบนี้เลยมีอาการช็อตฟีลกันเป็นแถว มีคอมเมนต์หนึ่งบอกตรงๆเลยว่า "Not deserve to be on top" สำหรับคนที่ได้มงไป ทำเอาดราม่าระอุขึ้นมาทันที นอกจากความดราม่าก็ยังมีความเอ็นดูปนความเจ็บปวดเล็กน้อยของแฟนคลับไทยที่บอกว่า นางรองอีกแล้วแม่ คือน้องเก่งมากนะ แต่มันน่าเสียดายที่เฉียดมงไปนิดเดียวจริงๆ แฟนๆ ก็ได้แต่ปลอบใจว่าไม่เป็นไรเก่งที่สุดแล้ว แต่ที่ฮาสุดๆ จนต้องหยิบมาเล่าคือ มีคอมเมนต์หนึ่งลั่นวาจาไว้ก่อนหน้านี้ว่า ถ้ามงคาบ้านกูจะโกนหัว งานนี้ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีที่น้องได้รองหนึ่ง เจ้าตัวน่าจะรอดพ้นจากการโกนหัวไปได้อย่างหวุดหวิด แต่ก็คงแอบเสียดายแทนแน่ๆ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ยังคงให้กำลังใจและมองว่าน้องวีนาคือที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะได้ตำแหน่งอะไร แต่ในสายตาชาวโลก น้องคือตัวแทนที่ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบมากๆ มีทั้งเสียงชื่นชมในความสามารถ การตอบคำถาม และความสวยที่ไม่มีใครค้านสายตา แม้จะมีดราม่าเรื่องผลการตัดสินบ้างตามประสาการประกวด แต่เสียงเชียร์คำว่าไทยแลนด์ก็ยังดังกระหึ่มไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยจริง ๆ ค่ะ อยากจะบอกว่าน้องเก่งมาก และชนะใจคนดูไปเต็มๆแล้วค่ะ feedback จากต่างชาติล้วนๆ บอกเลยว่างานนี้ไม่ได้มีแค่แฟนคลับไทยที่กำหมัด แต่แฟนนางงามทั่วโลกเขาก็อินเบอร์แรงไม่แพ้กัน อ่านแล้วรู้เลยว่า เขาจับตามองน้องวีนาของเราตาไม่กระพริบจริง ๆ เปิดประเด็นด้วยคำศัพท์ที่โผล่มาเยอะที่สุดจนแทบจะเป็นไวรัลในช่องคอมเมนต์นั่นคือคำว่า cooking show หรือ cooking ค่ะ อันนี้ชาวต่างชาติเขาพิมพ์กันรัวมากนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาหิวข้าวนะคะ แต่มันเป็นสแลงแสบๆ คันๆ ของแฟนนางงามสากล ที่เอาไว้แซะว่า นี่มันละครจัดฉากหรือเปล่า หรือมีการเตรียมผลกันมาแล้วใช่ไหม คือเขาข้องใจสุดๆ ว่าทำไมน้องวีนาที่perform ดีขนาดนี้ ถึงไม่ได้มงใหญ่ มีคนนึงถึงกับหัวเราะแห้งๆ พิมพ์มาว่า cooking show ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนจะขำ แต่ในใจคือน่าจะมองบนไปแล้วเรียบร้อย แถมยังมีคอมเมนต์บ่นตัดพ้อว่า not deserve to be on top คือฟาดแรงมาก ว่าคนที่ได้ที่หนึ่งน่ะ ไม่สมมงเลยสักนิดในสายตาเขา กลายเป็นดราม่าครัวระเบิดย่อมๆเลยทีเดียว ต่อมาเป็นหมวดงุนงงสงสัย ชาวต่างชาติหลายคนคือช็อต feel หนักมาก พากันตั้งคำถามตัวโตๆว่า why not her ทำไมถึงไม่ใช่เธอล่ะ ทั้งๆที่ทุกอย่างมันประจักษ์ชัดขนาดนี้ บางคนพิมพ์มาสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดว่า bad very bad คือรับไม่ได้กับผลการตัดสินอย่างรุนแรง แล้วก็มีคอมเมนต์จากเพื่อนบ้านชาวอาเซียนของเราอย่างฟิลิปปินส์ก็มาคอมเมนต์ทำนองว่า Lakas backer ประมาณว่าเส้นใหญ่หรือเปล่าหรือมี back ดี และ sure win โตะที่น่าจะมั่นใจมากว่าวีนาชนะแน่ๆ พอผลออกมาแบบนี้ก็เลยผิดหวังกันทั่วหน้า บางคนถึงขั้นบอกว่า don't try to me ซึ่งน่าจะเป็นการเล่นคำตัดพ้อแบบเจ็บๆ คันๆ ตามสไตล์แฟนนางงามอินเตอร์ แต่ในความดราม่าก็ยังมีเรื่องราวดีๆ ให้ใจฟูนะคะ เพราะแฟนอินเตอร์จำนวนมากยืนยันคำเดิมว่าวีนา is the winner สำหรับพวกเขายอมรับในตัวน้องแบบไม่มีข้อข้องกา โดยเฉพาะคอมเมนต์เรื่อง her answer หรือการตอบคำถาม ที่ฝรั่งเขาซูหกเลยว่าตอบดีตอบปัง รวมไปถึงเรื่อง background และ her gown ที่เขาชมเปราะว่าชุดทรง ฉากส่ง คือองค์ประกอบศิลป์มันได้ไปหมดเลย แล้วที่น่ารักสุดๆ คือแฟนคลับจากเวียดนามที่ย้ำตลอดว่า I love Thailand from Vietnam เชียร์เพราะน้องวีนาเป็นเพื่อนกับนางงามบ้านเขา กลายเป็นโมเมนต์มิตรภาพข้ามพรมแดนที่น่าประทับใจมาก หรือแม้แต่บางคนที่อาจจะเชียร์ประเทศอื่นอย่างเม็กซิโก ก็ยังอดไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงไทยแลนด์ เรียกว่าถึงมงไม่ลงหัวแต่ชื่อไทยแลนด์และวีนา ถูกพิมพ์ซ้ำๆจนท่วมช่องคอมเมนต์ เป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่า ในสายตาชาวโลกน้องวีนาคือที่สุดแล้วจริง ๆ ค่ะ
มาฝั่งละตินกันบ้าง บอกเลยว่าฝั่งนี้เขาก็เลือดร้อนไม่แพ้ใคร ถ้าฝั่งเอเชียเรากำลังเดือดปุดๆ เรื่องผลค้านสายตา ฝั่งละตินนี่คือจุดพลุฉลองกันสนั่นหวั่นไหว โดยเฉพาะเมื่อมีคอมเมนต์โผล่มาว่า Congratulations Mexico นี่คือตัวเปิดเลยค่ะ บรรยากาศฝั่งนั้นคือคึกคักแบบตะโกน เหมือนยกขบวนพาเหรดมาฉลองชัยชนะ เพราะดูเหมือนว่าคู่แข่งตัวฉกาจที่ฟาดฟันกันมาจนวินาทีสุดท้ายกับน้องวีนาของเรา ก็น่าจะเป็นสาวงามจากเม็กซิโกนี่แหละทำให้คอมเมนต์ฝั่งละตินจะออกแนว Viva หรือชัยโยโห่ร้องด้วยความสะใจเบาๆ ที่สามารถปาดมงตัวเต็งอย่างไทยแลนด์ไปได้ อารมณ์ของแฟนคลับละตินในคอมเมนต์ แม้จะพิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษปนสเปนบ้าง แต่สัมผัสได้ถึงความขิงเบาๆ ประมาณว่า ยอมรับความจริงเถอะ ในขณะที่ฝั่งเราตะโกนว่า Cooking Show ฝั่งละตินเขาก็จะมองบนและสวนกลับประมาณว่า No, she deserves it ไม่ยะนางสมมงแล้ว พวกเขาพยายามจะบอกว่านางงามของเขา perform ดีจริง ๆ เดินสับหน้าสวย ภาษาเป๊ะ ไม่ได้มีการปรุงแต่งผลแต่อย่างใด คือปกป้องมงกุฎของตัวเองสุดชีวิต เหมือนเปิดศึกคีย์บอร์ดขนาดย่อมๆ ระหว่างสองทวีปเลยทีเดียวค่ะ แต่ถึงจะเชียร์ชาติตัวเองแค่ไหน แฟนนางงามละตินตัวจริงหลายคนก็อดไม่ได้ที่จะต้องยอมรับความปังของน้องวีนา มีหลายคอมเมนต์ที่แฝงความเกรงกลัวในออร่าของไทยแลนด์ สังเกตได้จากการที่พวกเขาต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ทับถมความมั่นใจ หรือรีบแสดงความยินดีกับชาติตัวเองรัวๆ เพื่อกลบกระแสวีนาที่กำลังมาแรงแซงโค้ง นั่นแปลว่า ลึกๆแล้วเขาก็หวั่นใจสุดๆ เหมือนกันตอนจับมือสองคนสุดท้าย เพราะน้องวีนารสสวยประหารขนาดนั้น ฝั่งละตินเขาเลยมองว่า นี่คือคู่แข่งที่สมศักดิ์ศรีที่สุด ชนะไทยได้คือชนะบอสใหญ่ทำให้ชัยชนะครั้งนี้ของเขาดูยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์แนวผสมโรงจากประเทศละตินอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้มง แต่ก็ขอมาแจมนี่ความหมั่นไส้กรรมการ หรือบางคนก็เนียนๆมาเชียร์ไทย เพราะอกหักจากชาติตัวเอง โดยรวมแล้วฝั่งละตินคือมีความมั่นหน้า มั่นใจในแบบฉบับของ Powerhouse หรือมหาอำนาจนางงาม เขาจะมองว่าผลการตัดสินถูกต้องแล้ว และพยายามบลัฟกลับคอมเมนต์ที่บอกว่าไม่ยุติธรรมเลย โดยเน้นย้ำความสวยและความพร้อมของนางงามเม็กซิโกที่คว้ามงไปครอง เรียกได้ว่าเป็นสงครามประสาทที่ไม่มีใครยอมใคร อ่านแล้วบันเทิงเริงใจเหมือนดูละครหลังข่าวภาคอินเตอร์เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงกันบ้าง มาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ